บังอาจสองโตนี่โคตรเปรี้ยวนั่นเพื่อนเลสลี่มอสคราฟนั่นเพื่อนเนาะ เลยมึงเจอคาราเต้มังกรพิโรธกูแน่มึงนะ ลูกเตะคาราเต้มังกรพิโรธเตะคอเลยยังมัน มึงบ่มึงบ่เจอเจอลูกเตะคาราเต้กูมึงเอาเต้มึงเสือพยัคฆ์พิโรธเตะ อืมอัดนาเขาแจ้โหลดมาแนวนี้ไอ้รับมวยแบบตึงๆตัวที่เราหายาหวานเจี๊ยบเตะอืมอืมตัวอย่าปล่อยนะความไวอย่างเงาอย่างเจ้าไม่มีใครเอาตัวข้ารอดหรอกไว้จะบอกให้เตะอืมอย่าปล่อยมาหายานะ หนีก่อนเดี๋ยวกูเออสวยโอ้โหบอกจะล่วงแมงบ้าพลังยิบพายไป อืม อืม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 จุลงจุลงจุลงใต้ จุลงใต้ซาเวตโอ้โหบักฮาเนี่ยขวดเอาเรื่องมันเพื่อน ลูกเพมันเซ็งมันไปอืม อัดนาอัดนาเขาแจ้พยัคฆ์พิโรธกำลังจะไปหาแล้วจ้า ไป ไปอัดนาข้าปอกูซีออนกูซีออนเตะเตะยังมาเนี่ยเตะรักเลยแต่พอเลยยังมาเนี่ยสวยนั่นแหละนั่นแหละ เตะเตะตึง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 เกมนี้ตึงตึงเอามาเตะลูกเพโนแรน